สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มจะพามาชม หิมะเขาหายไปแล้วนะจ้าที่บ้านเราจ้า ก็เลยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกัน สระที่บ้านของส้ม ในช่วงสองสามวันที่แล้วก็แข็งโป๊กเลยจ้า แต่วันนี้ไม่แข็งแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะน้ำ ก็ ไม่แข็งแล้วจ้ะก็เห็นน้องปลาอยู่จ้ะเนี่ยจ้ะน้องปลา น้องปลาทองปลาสีส้ม น้องปลาหน้าคนก็มาจ้ะ ในช่วงที่หิมะ ตกแล้วก็หิมะเต็มเขาก็อยู่ข้างล่างสระนั่นแหละจ้ะก้นสระ อุ่นดีนะจ๊ะ ในช่วงนี้หายไปแล้วก็ ดีใจกับพวกเขาด้วย ก็จะพามาชมผักด้วยจ้ะผักเป็นยังไง ผักในช่วงที่หิมะตกเขาก็เหี่ยวเฉานะจ๊ะ ในช่วงนี้ก็โอเคอยู่ เขาทนหนาวได้นะจ๊ะเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็เป็น ผักชี ผักชีหอมไทยนะจ๊ะเนี่ยจ้ะ เขาก็อยู่รอดปลอดภัยดีจ้าเนี่ยจะไม่ตายทนหนาวได้สุดยอดเลยจ้ะ แต่ ผักกระเพราฝรั่งเขา เหี่ยวจ้ะเพื่อนๆเขาเขาลวกเขาก็โดนลวกไป ในช่วงอุณหภูมิอยู่ที่ลบ ลบเจ็ดองศาลบลบเจ็ดนะจ๊ะ อุณหภูมิลบเจ็ดนะจ๊ะเพื่อนๆเขาก็เลย ลวกไปแบบนี้ก็มีที่จะแตกใหม่ด้วยจ้ะเนี่ยจ้ะ เป็นกระเพราฝรั่งนะจ๊ะเนี่ยจ้ะพ่อบ้านเอามาปลูกเอาไว้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม ผักขึ้นช่ายเลยจ้ะว่าเป็นยังไงในช่วงหิมะตกเขาก็เหี่ยวเฉา แต่ ในช่วงนี้ดูสิจ้าเพื่อนๆเขาก็ฟื้นตัวเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวส้มจะ เปิดเปิดเน็ตให้ชมนะจ๊ะ เปิดเน็ตให้ชมจ้ะว่าเป็นยังไง เขาก็ยังหนาเหมือนเดิมจ้ะส้มก็ เก็บเข้าไป ใน ก่อนคริสต์มาสนะจ๊ะเอ่ม ทำให้เขาเบาบางลงนะจ๊ะเขาจะหนาเกินไป แต่ส้มก็ทำให้บางลงแล้วแต่ดูท่าทางเขาก็กลับมาหนาเหมือนเดิมจ้ะเพื่อนๆ สงสัยคงจะต้อง เก็บ อีกแล้วละจ้ะเนี่ยจ้ะ เมื่องวดที่แล้วก็กิน กินได้หลายอาทิตย์อยู่จ้ะวันนั้นเก็บไปได้เยอะอยู่ ก็กินได้หลายอาทิตย์ ก็หมดแล้วเดี๋ยวจะมาเก็บใหม่จ้ะ เดี๋ยวจะมาเก็บเข้าใหม่ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆก็ถอด ถอดให้ ถอดออกหมดแล้ว ก็จะได้ขนาดนี้แหละจ้ะ เป็น เป็นผักที่ทนมากๆเลยจ้ะ แล้วก็ปลูกง่ายด้วย แค่หว่านแค่นั้นแหละขึ้น เป็นแถวเลย เนี่ยจ้ะ เขาก็โต โต ขึ้นบ้างนะจ๊ะ ในในช่วงที่ เก็บช่วงนั้น เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวจะมาเก็บอีกครั้งหนึ่งจ้า เดี๋ยวส้มจะพาเพื่อนๆไปชม ผักแพรวนะจ๊ะ ผักแพรวของส้มจะว่าเป็นยังไง ไปเลยจ้ะเพื่อนๆไปชมผักแพรวกันเลยจ้า ส่วนผักแพรวก็จะได้ขนาดนี้ละจ้ะ เขาก็ยังไม่ตายจ้ะเพื่อนๆ แต่เขาก็ลวก ลวกอยู่จ้ะเนี่ยจ้ะ อุณหภูมิลบเจ็ด เขาก็ลวกนะจ๊ะ แต่ช่วงนี้ก็ยังยังมีใบสดๆอยู่เลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็คาดว่าเขาคงไม่ตายนะจ๊ะเพื่อนๆ พอ พอช่วงเดือน พฤษภา พฤษภามิถุนาเดี๋ยวเขาก็ แตกใบ แตกใบใหม่ขึ้นมานะจ๊ะ ในช่วงนี้ เขา แบบว่า หญ้าอยู่ข้างๆทำให้พวกเขาอุ่นอุ่นขึ้นขึ้นมานะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ เขาก็ทนหนาวได้สุดยอด เมื่อปีที่แล้วส่วนมากเขาจะ แตก แตกใบอีกจ้ะ เขาไม่ตาย แต่ก็ตายส่วนน้อยจ้ะ แต่คาดว่าปีนี้คงจะ เหลือเยอะอยู่จ้ะเพื่อนๆ คงจะจะแทบจะไม่ตายเลยละจ้ะ เนี่ยจ้ะ ดีมากๆเลย สุดยอด ความหอมก็ยังเหลืออยู่นะจ๊ะ ผักแพรวนี่จ้ะ เนี่ยต้นนี้ก็โอเคอยู่ อันนี้ก็ลวก ความหอมก็ ไม่เปลี่ยนจ้ะ เดี๋ยวส้มจะพาไปชมกุหลาบหินที่อยู่นอกบ้านเลยจ้ะว่าเป็นยังไง ส่วนนี้ก็เป็นกุหลาบหินที่อยู่นอกบ้านนะจ๊ะ ที่ถ่ายให้ชม เมื่อไม่นานมานี้เองจ้า นี่แหละจ้ะ เขาอยู่นอกบ้านเขาก็โอเคอยู่ ก็ยังงามเหมือนเดิมจ้า ชอบในกาน้ำไฟฟ้ามากนี่จ้ะ ยังสวยเหมือนเดิม ในนี้เอากระเอาใส่กระถางใหญ่มาก แต่ก็ งามงามสู้ในกาน้ำไม่ได้จ้ะ เขาชอบอยู่ในกาน้ำมากกว่า เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวกลับเอ่อเดี๋ยวกลับไปชม ต้น ขึ้นช่ายกันอีกเลยจ้า ก็ได้พาเพื่อนๆมาชมต้น ขึ้นช่ายอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ความงามของเขา เนี่ยจ้ะ แต่ก่อนจะไปส้มก็ พาเพื่อนๆมาถอน ต้นขึ้นช่ายออกอีกจ้า เนี่ยจ้ะ ขนาดถอนไปครั้งหนึ่งแล้วเขาก็ยังหนาอยู่จ้ะ ก็เลยต้องถอนเขาอีก เนี่ยจ้ะ เอาไปทำ เอาไปทำกับข้าวได้ ใส่ใส่ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ถึงเขาจะต้นเล็ก แต่ก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวได้ ยอดเยี่ยมมากเลยจ้ะ หอมๆนะจ๊ะเพื่อนๆ หอมมากนี่จ้ะ ก็จับดึงแบบนี้เลย เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ขึ้นเยอะ ขึ้นเยอะจริงๆ งามมากๆ หิมะ หิมะตกลงมาเขาก็ เขาก็เหี่ยวเฉาแต่พอหิมะหายไปเขาก็ฟื้นตัวเร็วมากๆเลยจ้ะ บอกคำเดียวว่ายอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมจริงๆ เนี่ยจ้ะ ต้นขึ้นช่ายเก็บมาแล้วก็จะได้ขนาดนี้ละจ้ะเพื่อนๆ นี่ละจ้ะ ต้นก็ใหญ่อยู่ เนี่ยจ้ะ ก็ทำเอาไปใส่ยำ แล้วก็ใส่ข้าวต้ม ใส่ซุกี้ยากี้ก็ได้จ้ะ ก็ได้กินเยอะ ได้กินเยอะหลายวันอยู่ ดีใจที่ได้เก็บผักในช่วงหน้าหนาว ถึงจะมีหิมะตกก็ยังได้กินจ้ะ ผักชนิดนี้ทนมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ทนได้ในลบเจ็ด สุดยอด ก็อยากจะปลูกตลอดทั้งปีนะจ๊ะ นี่จ้ะ อืม เดี๋ยววันนี้จะใส่ข้าวต้มจ้ะ เอาทำข้าวต้มปลากิน เนี่ยจ้ะ ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับฟังและรับชมนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากมายจ้า แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะเพื่อนๆจ้า โชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านจ้า บ๊ายบาย เลิฟทุกๆท่านจ้า สวัสดีจ้า